สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรมาอยู่ที่ศูนย์พันธุ์พืชของ จังอำเภออู่ทองนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่ขายต้นไม้เยอะๆนะคะคุณผู้ชม ศูนย์พันธุ์พืชอันนั้นแหละค่ะพามาชมบอนสี ต้นแรกเลยนี่คล้ามยุรา สี่ร้อยแปดสิบบาท นะคะอันนี้เป็นเสือพรานนะคะเสือพรานนี่เจ็ดร้อย อ่าเดี๋ยวพาไล่ดูนะคะบางชื่อก็ป้าพรก็ไม่รู้จักนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วย ลัคกี้สตาร์ห้าร้อยบาท ลัคกี้สตาร์ห้าร้อยบาทนี่ค่ะ
มันก็เลยเป็นต้นเล็ก
แล้วก็ มิ่งมงคลห้าร้อยบาท นี่กระเบนหางกระเบนนะคะห้าร้อย เพนเลดี้สี่ร้อยบาท อันนี้เป็น ซิง ซิงโกเนียมแบ็กสเปซพิงสเปซนะคะคุณผู้ชมพิงสเปซ ห้าร้อย เป็นพิงสเปซนะคะคุณ กุมารดำเรียกทรัพย์ร้อยห้าสิบบาท
อาจารย์นั้นมอนไม่ชอบ
คาราโซ่ห้าร้อยค่ะ นี่เป็นเงินไหลมา เงินไหลมาทีคริงทีคิงเจ็ดร้อย วันนี้เป็น พิงปินเซตเจ้าหญิงสีชมพูนะคะอันนี้ สองพันห้าร้อยบาท เอามาแถบนี้บ้างนะคะ Silver Dragon เก้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อพี่เกมจะเอาอะ
อันนี้เป็นออมชมพูนะคะ
เออนะใช่ต้นไหนพี่ตุ้มเฮ้
ออมชมพูร้อยแปดสิบบาท
ใช่ป่ะของพี่ตุ้มป่ะ ใช่ต้นละแปดสิบบาทซื้อ
โอ้ออมชมพูนี่ไม่แพงนะคะร้อยแปดสิบ
อันนั้นเขามีป้ายถึงเถอะ
ก็ตัวนี้จะเป็น แก้วสารพัดนึก หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไปดูร้านต่อไปค่ะคุณผู้ชม นี่ต่อไปเลยอ่ะนี่จะเป็น พ่อค้าขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
นี่เป็นเสน่ห์จันโกเมนแดงเสน่ห์จันแดงนะคะคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบ ภูราชินีหินอ่อนแปดสิบบาทสวยด้วยนะคะนี่ แล้วนี่ภูแอปเปิลนะคะสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ ออมชมพูต้นใหญ่เลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาท ฟิโลก้ามกรุงชีกรุงกุ้งเขียวนะคะคุณผู้ชมสามร้อย เบญจมาศเงินแปดสิบบาท ชม ก็มานี่ นี่จะเป็น แบ็กเมจิกนะคะสามร้อยห้าสิบบาท อะโลคาเซีย แบ็กเวลเวทนะคะสามร้อยอันนี้แบ็กเวลเวทสามร้อยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่น่าจะใช่ชื่อ อันนี้ไม่รู้ชื่อ เดี๋ยวผิด ร่อนทองสองร้อยห้าสิบ โอ้อันนี้อันนี้เป็นไก่อะไรเนี่ยไก่สุดสงวนหรือไม่แน่ใจนะคะตัวนี้ ราคาไม่ได้ติดไว้ แล้วก็นุ่นช้างแดงสองร้อยแปดสิบฮกหลงก็มีนะคะคุณผู้ชมฮกหลง ไปเราไปต่อ โอ้โหนี่ สวยมาก อืมสวยมากคุณผู้ชมนี่ถ่ายไปใช่ปะ ถ่ายใช่ปะ สวยมากคุณผู้ชมนี่ กรุณาจะจับใบฮกหลงก็สวยมากกอบัลเลอร์เลยค่ะคุณผู้ชม อืม เจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กอยู่ด้วยกันนะคะนี่สวย คุณผู้ชม นี่นะเรามาชมนี่ต่อ นี่จะเป็น
แรงล่างนะฝั่งนี้
อ่า อันนี้ราคาไม่ได้ติดไว้นะคะให้คุณผู้ชมดูชื่อพระนคร นครบาลรังสรรค์นะคะ วานรังสรรค์อันนี้แม่ค้ากำลังยุ่งนะคะเราก็เกรงใจแม่ค้าที่จะถามราคานะคะ บางอันเขาก็จะติดไว้นะคะอย่างสตรอเบอรี่สตาร์สตรอเบอรี่สตาร์นี่พันสอง
อันนี้ของไทยไม่ใช่ของจีน ของไทย
ของไทยนะคะ
ไม่ใช่ของจีน
อ๋อ
ถ้าของจีนมันจะอ่อน
นี่ของไทยไหมคะบอกของไทยนะคะคุณผู้ชมนางใหม่เท่าไหร่อะคะ
ราคาอยู่ร่างกายนะนุ
อ๋อนะคะอ๋ออ๋อขออนุญาตดูนะคะ นางไหมหนึ่งพันบาทอ๋อแสดงว่าราคาอยู่หลังป้ายนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นบับเบิ้ลบับเบิ้ลพันห้าร้อยบาท นะคะแล้วก็นางไหมตัวนี้ นางไหมตัวนี้ หนึ่งพันบาทนะคะ นางไหมพันบาท มิ่งมงคล อันนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะ มิ่งมงคลอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะคุณผู้ชม มิ่งมงคล ห้าพันห้าร้อย บาทสวยมาก จอมทัพค่ะคุณผู้ชม จอมทัพต้นนี้นะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะคุณผู้ชม จอมทัพ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้นางไหม อันนี้เป็นเพชรพันล้านนะคะคุณผู้ชม เพชรพันล้านใบ ใบจะเหมือนกับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเอ่อฮกหลง พันเก้าร้อย บาทนะคะ ต้นนี้ พันเก้าร้อย บาท เพชรพันล้าน แล้วก็ หงสุวรรณ หงสุวรรณคือต้นนี้นะคะ หงสุวรรณอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท นี่ อันนี้ต้นนี้ สามพันห้าร้อย บาท เล็กกว่ากันมานิดนึง โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามชม อี พี สองของป้าพรนะคะ อันนี้ อี พี แรกก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชม อี พี สองค่ะ